จอดเกาะแล้วนะคะตอนนี้ค่ะ เกาะบริเวณนี้สวยมากนะคะ บริเวณนี้นะจ๊ะเพื่อนๆหอยเยอะมากเลยค่ะ หอยจุ๊บนอร์เวย์ค่ะ หรือหอยขมนอร์เวย์นั่นเองนี่ไงคะ เยอะมาก ดูตามโขดหินนั่นจ้านู่นเยอะมาก ไม่เก็บไม่ได้แล้วจ้า ตรงนี้ก็เยอะจ้าเพื่อนๆนี่ค่ะ โอ้ยตรงนี้ก็เยอะจ้า เก็บเก็บเก็บค่ะเก็บ เฮ้ยเยอะมากเลย จอนเพียบเลยจ้าตรงนี้ค่ะ อย่างเยอะอย่างเยอะ